อร่อย ผมชอบหมูหมักซอสผลไม้ นี่เราก็จะ top ไปแบบนี้ ผมชอบกินใบงา ชอบกินผัก จริงๆเนื้อสัตว์อ่ะกินน้อยนะ ถ้าเป็นหมูก็จะชอบกินแบบหมูที่หมักแล้ว มันจะคำใหญ่เกินไปแล้วนะ หมื่นสาม
เยอะมากแม่
จริงเหรอ
จะหมื่นสี่อยู่แล้วเนี่ยแม่หมื่นสี่แล้ว โหดไปปะเนี่ย นี่คือแม่อ่านคอมเมนต์ทันปะถามจริง
มองยังไม่เห็นเลย
หมื่นหกแล้วแม่ หมื่นห้าหมื่นห้า
ไม่ทำอ่ะ ไม่รู้คือตอนนี้ไม่รู้จะตัดคลิปอะไรลงอ่ะ คือโฟมอ่ะ
โหตาง่วงมากเลยว่ะ
ตัดคลิปไม่ค่อยเป็นโฟมไม่ชอบเทคโนโลยี ไม่ชอบอะไรที่แบบ ต้องจิ้ม คอมอะไรอย่างเงี้ย ไอจีไม่ค่อยได้เล่น แต่ถ้าเพื่อนมาหลายคนน่ะเดี๋ยวจะต้องปิดไลฟ์เพราะว่า
เมามาเสียงดัง
เกรงใจอ่ะ เออเราพูดกันเสียงดัง ถ้าสมมุติว่าเราอยากแจกกิฟต์เราทำยังไงหรอ
ถ้าเราถ้าอะไรนะ
ถ้าเรา ถ้าเราอยากแจกกิฟต์เราทำยังไงหรอ
อยากแจกกิฟต์ให้คนดูอ่ะ
เขาบอกว่ากิฟต์น่ารัก
อยากแจกกิฟต์ให้คนดู
ห้ามพูดแอป เอาจริงไหมตอนนี้ทำอะไรไม่ค่อยเป็นน่ะจะแบบ แปะพิกัดปักตะกร้า จะขายของก็ทำไม่เป็นน่ะ อ๋อเขาห้าม
อะไรนะ พูดเลย
สระแอจอจานกอไก่
ทำไมอ่ะ
เขาห้ามพูด เขาเขาบอกว่าเขาห้ามพูดอ่ะ หรอ เซนซิทีฟอีกแล้ว
ผมไปยังเองเหรอ
ห้ามพูดเยอะจังอ่ะทำไมอ่ะ
ถ้าทำผิดกฎให้พูดคำว่า I love TikTok
I love TikTok
อะไรวะใช่ปะเนี่ย
จริงอันนี้จริงปะ
จริงปะเนี่ย
จะพูดอะไรก็เกรงเนาะ เพราะว่าแบบอะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แต่ว่า I love TikTok นะ
อันนี้อันนี้จริงใช่ไหมเนี่ยถ้าคือคือถ้าเกิดจริงจะพิมพ์เขาจริงเลยไหม
ไม่จริงอ่ะ เขาแกล้งให้เรา